ได้กันพลามือสองมาแล้วแกนข้อต่อมันหักครึ่งแบบนี้จะทำยังไงดีครับเนี่ย คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีซ่อมแกนข้อต่อที่หักโดยใช้วิธีเจาะฝังแกนทองเหลืองเพื่อทำให้ข้อต่อแข็งแรงขึ้นมากกว่าเดิม อุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมก็จะมีกาว super glue แท่งทองเหลืองขนาด หนึ่งจุดห้า มิล และไอเทมเด็ดอย่างสว่านเจาะโมเดลจากทาง Stedi ซึ่งสว่านที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นด้ามจับสีน้ำเงิน วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งแท่งเวลาหมุนนี่คือลื่นมากๆ และยังมีดอกสว่านมาให้อีก ห้า ขนาด มาเริ่มกันที่แกะชิ้นส่วนที่หักออกมาก่อน โดยผมจะใช้แท่งทองเหลืองขนาด หนึ่งจุดห้า มิล และดอกสว่านที่ใช้เจาะก็ต้องเป็น หนึ่งจุดห้า มิลหรือใหญ่กว่าเล็กน้อย วิธีใช้คือหยิบดอกสว่านมาใส่ที่ตัวด้ามและหมุนเกลียวให้แน่น จากนั้นใช้เข็มย้ำลาย mark จุดตรงกลางที่ตัวชิ้นงาน และเริ่มเจาะทั้งสองชิ้นได้เลย ความรู้สึกตอนเจาะนี่คือเจาะเข้าพลาสติกง่ายมากๆเลยนะ จากนั้นเอากาวทาชิ้นส่วนและติดกลับเข้าไปเหมือนเดิม รอจนกว่ากาวแห้งดีแล้วก็ลองใส่แท่งลวดว่าใส่ได้หรือเปล่า จากนั้นก็ทากาวที่แท่งทองเหลืองและเสียบเข้าไปให้สุด ใช้คีมตัดออกและตะไบแต่งขอบให้สวยงาม แค่นี้คุณก็จะได้ชิ้นส่วนที่แข็งแรงและไม่หักง่ายแล้ว เอามาใส่กับตัวหุ่นและลองขยับก็จะขยับได้เหมือนเดิมแบบนี้เลย สิ่งที่ชอบของสว่านอันนี้คือเรื่องดีไซน์ที่ทำออกมาได้สวย และตัวแบริ่งด้านในก็หมุนได้ลื่นมากๆเลย แถมยังมีเซตหัวสว่านให้เลือกหลายเบอร์ด้วย ดูมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนอยากได้เนี่ยพิกัดอยู่ที่ตะกร้าซ้ายล่าง อยากได้สว่านสีไหนและดอกสว่านขนาดเท่าไหร่ก็สามารถเลือกได้เลย ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ